สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา GIT Channel ท่านผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่าบางคนพูดมากโดยไม่คิด แต่บางคนคิดมากแต่กลับไม่พูด วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำให้คนโง่เอาแต่พูดและทำไมคนฉลาดเอาแต่เงียบ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าคนโง่พูดมากอย่างไรและคนฉลาดที่เงียบอยู่เพราะคิดอะไร เพื่อให้เท่าทันและอ่านเกมคนได้ถึงระดับจิตใจ สรุปมาอย่างกระชับพร้อมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพเพื่อนำไปปฏิบัติตามได้ง่าย ความแตกต่างระหว่างคนโง่และคนฉลาด มาเริ่มกันที่คนโง่ชอบพูด นี่คือลักษณะของคนโง่ หนึ่ง พูดโดยไม่คิด คนโง่มักจะพูดโดยไม่คิด ซึ่งอาจนำไปสู่การพูดที่ไม่เหมาะสม หรือไม่ถูกต้องคนโง่มักจะพูดตามอารมณ์ ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนโง่อาจพูดความคิดเห็นโดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสูญเสียความนับถือจากเพื่อนร่วมงานการพูดโดยไม่คิดอาจนำไปสู่การสูญเสียความนับถือ และความเชื่อมั่นจากคนอื่น สอง ขาดความรอบรู้ คนโง่มักจะมีความรู้และประสบการณ์น้อยทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างถูกต้องคนโง่อาจไม่มีความรู้พื้นฐานในสาขาวิชาหรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นในการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคคนโง่อาจไม่มีความรู้พื้นฐานทำให้แก้ไขปัญหาไม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพการขาดความรอบรู้อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดีและการแก้ไขปัญหาที่ไม่มีประสิทธิภาพ สาม ไม่ฟังคนอื่น คนโง่มักจะไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น ทำให้ขาดความสามารถ ในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคนโง่อาจมีทัศนคติว่าตนเองรู้ทุกอย่างไม่ต้องการฟังความคิดเห็นของคนอื่นตัวอย่างเช่นในการทำงานร่วมกันคนโง่อาจไม่ฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการไม่ฟังคนอื่นอาจนำไปสู่การสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เหตุผลที่ทำไมคนโง่ชอบพูด หนึ่ง ขาดความมั่นใจ คนโง่มักจะพูดมากเพื่อปกปิดความขาดความมั่นใจในตนเองคนโง่อาจรู้สึกว่า ตนเองไม่มีความรู้หรือความสามารถและพยายามปกปิดความขาดความมั่นใจนี้ด้วยการพูดมากตัวอย่างเช่นในการประชุมที่ทำงานคนโง่อาจพูดมากเพื่อปกปิดความขาดความมั่นใจในตนเองทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสูญเสียความนับถือจากเพื่อนร่วมงานการพูดมากเพื่อปกปิดความขาดความมั่นใจอาจนำไปสู่การสูญเสียความนับถือและความเชื่อมั่นจากคนอื่น สอง ต้องการสร้างความประทับใจ คนโง่มักจะพูดมากเพื่อสร้างความประทับใจต่อคนอื่น คนโง่อาจรู้สึกว่าตนเองต้องการสร้างความประทับใจต่อคนอื่น และพยายามทำให้ดูเด่น ด้วยการพูดมากตัวอย่างเช่นในการประชุมที่ทำงานคนโง่อาจพูดมากเพื่อสร้างความประทับใจต่อเพื่อนร่วมงานทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสูญเสียความนับถือจากเพื่อนร่วมงานการพูดมากเพื่อสร้างความประทับใจอาจนำไปสู่การสูญเสียความนับถือและความเชื่อมั่นจากคนอื่น สาม ขาดความรู้ คนโง่มักจะพูดมาก เพราะไม่รู้ว่าควรพูดอะไรหรือควรเงียบคนโง่อาจไม่มีความรู้พื้นฐาน ในสาขาวิชาหรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น และพยายามปกปิดความขาดความรู้นี้ ด้วยการพูดมากตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนโง่อาจพูดมาก เพราะไม่รู้ว่าควรพูดอะไรหรือควรเงียบทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสูญเสียความนับถือจากเพื่อนร่วมงานการพูดมาก เพราะขาดความรู้อาจนำไปสู่การสูญเสียความนับถือ และความเชื่อมั่นจากคนอื่น ผลกระทบของการพูดมาก หนึ่ง สร้างความเข้าใจผิด การพูดมากโดยไม่คิดอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ในสถานการณ์ต่างๆ คนโง่อาจพูดมาก โดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดความเข้าใจผิด และสูญเสียความนับถือจากคนอื่นตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนโง่อาจพูดมาก โดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดความเข้าใจผิด และสูญเสียความนับถือจากเพื่อนร่วมงานการพูดมาก โดยไม่คิดอาจนำไปสู่การสูญเสียความนับถือและความเชื่อมั่นจากคนอื่น สอง สูญเสียความนับถือ การพูดมากโดยไม่มีเหตุผลอาจทำให้คนอื่นสูญเสียความนับถือในตนเองคนโง่อาจพูดมาก โดยไม่มีเหตุผลทำให้คนอื่นสูญเสียความนับถือในตนเองตัวอย่างเช่น ในการประชุมหมอที่ทำงานคนโง่อาจพูดมาก โดยไม่มีเหตุผลทำให้เพื่อนร่วมงานสูญเสียความนับถือในตนเองการพูดมาก โดยไม่มีเหตุผลอาจนำไปสู่การสูญเสียความนับถือ และความเชื่อมั่นจากคนอื่น สาม ก่อให้เกิดปัญหา การพูดมากโดยไม่คิดอาจนำไปสู่การก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตส่วนตัวและชีวิตสังคมคนโง่อาจพูดมาก โดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดปัญหาในชีวิตส่วนตัวและชีวิตสังคมตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนโง่อาจพูดมาก โดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดปัญหาในที่ทำงานการพูดมาก โดยไม่คิดอาจนำไปสู่การก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตส่วนตัวและชีวิตสังคม ข้อแนะนำในการปฏิบัติ ตัวอย่างเช่นในที่ทำงานคนโง่อาจพูดมาก ในการประชุม โดยไม่คิดถึงผลกระทบของคำพูดทำให้เกิดความเข้าใจผิด และสูญเสียความนับถือจากเพื่อนร่วมงานในชีวิตส่วนตัวคนโง่อาจพูดมาก โดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวและสังคมในการสื่อสารกับคนอื่น คนโง่อาจพูดมาก โดยไม่คิดถึงผลกระทบทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสูญเสียความนับถือจากคนอื่น ต่อมาในส่วนของคนฉลาดชอบเงียบเริ่มด้วยลักษณะของคนฉลาด หนึ่ง คิดก่อนพูดคนฉลาดมักจะใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดทำให้พูดได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคนฉลาดมักจะคำนึงถึงผลกระทบของคำพูด และพยายามให้คำพูดมีความหมาย และมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนฉลาดอาจใช้เวลาคิด และวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดทำให้สามารถสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการคิดก่อนพูดอาจช่วยเพิ่มความนับถือและความเชื่อมั่นจากคนอื่น สอง มีความรอบรู้ คนฉลาดมักจะมีความรู้และประสบการณ์มาก ทำให้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างถูกต้องคนฉลาดมักจะมีความรู้พื้นฐานในสาขาวิชาหรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคคนฉลาดอาจมีความรู้พื้นฐานทำให้แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการมีความรอบรู้อาจช่วยในการตัดสินใจที่ดีและการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพ สาม ฟังคนอื่น คนฉลาดมักจะฟังความคิดเห็นของคนอื่น ทำให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องคนฉลาดมักจะมีทัศนคติว่าตนเองไม่รู้ทุกอย่างและต้องการฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจตัวอย่างเช่นในการทำงานร่วมกันคนฉลาดอาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการฟังคนอื่นอาจช่วยในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เหตุผลที่คนฉลาดชอบเงียบ หนึ่ง มีความมั่นใจคนฉลาดมักจะมีความมั่นใจในตนเองไม่ต้องการสร้างความประทับใจต่อคนอื่นคนฉลาดมักจะมีความมั่นใจในตนเองและไม่ต้องการสร้างความประทับใจต่อคนอื่นด้วยการพูดมากตัวอย่างเช่นในการประชุมที่ทำงานคนฉลาดอาจเงียบและฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการมีความมั่นใจในตนเองอาจช่วยในการเงียบและฟังความคิดเห็นของคนอื่น สอง คิดก่อนพูดคนฉลาดมักจะใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดทำให้พูดได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคนฉลาดมักจะคำนึงถึงผลกระทบของคำพูดและพยายามให้คำพูดมีความหมายและมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นในการประชุมที่ทำงานคนฉลาดอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดทำให้สามารถสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการคิดก่อนพูดอาจช่วยเพิ่มความนับถือและความเชื่อมั่นจากคนอื่น สาม ฟังคนอื่นคนฉลาดมักจะฟังความคิดเห็นของคนอื่น ทำให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องคนฉลาดมักจะมีทัศนคติว่าตนเองไม่รู้ทุกอย่างและต้องการฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจตัวอย่างเช่นในการทำงานร่วมกันคนฉลาดอาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการฟังคนอื่นอาจช่วยในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้จากการเงียบ หนึ่ง สร้างความเข้าใจถูกต้องการเงียบและฟังคนอื่นอาจนำไปสู่การสร้างความเข้าใจถูกต้อง ในสถานการณ์ต่างๆคนฉลาดมักจะเงียบและฟังความคิดเห็นของคนอื่นทำให้สามารถสร้างความเข้าใจถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆตัวอย่างเช่นในการรับประชุมที่ทำงานคนฉลาดอาจเงียบและฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทำให้สามารถสร้างความเข้าใจถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆการเงียบและฟังคนอื่นอาจนำไปสู่การสร้างความเข้าใจถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ สอง เพิ่มความนับถือการเงียบและพูดได้อย่างเหมาะสมอาจทำให้คนอื่น เพิ่มความนับถือในตนเองคนฉลาดมักจะเงียบและพูดได้อย่างเหมาะสมทำให้คนอื่นเพิ่มความนับถือในตนเองตัวอย่างเช่นในการประชุมที่ทำงานคนฉลาดอาจเงียบและพูดได้อย่างเหมาะสมทำให้เพื่อนร่วมงานเพิ่มความนับถือในตนเองการเงียบและพูดได้อย่างเหมาะสมอาจช่วยเพิ่มความนับถือและความเชื่อมั่นจากคนอื่น สาม แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพคนฉลาดมักจะเงียบและคิดวิเคราะห์ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นในการประชุมที่ทำงานคนฉลาดอาจเงียบและคิดวิเคราะห์ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพการเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อแนะนำในการปฏิบัติ ตัวอย่างเช่นในที่ทำงานคนฉลาดอาจเงียบและฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ในการประชุมก่อนที่จะพูดออกมาทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพในชีวิตส่วนตัวคนฉลาดอาจเงียบและฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนก่อนที่จะพูดออกมาทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพในการสื่อสารกับคนอื่นคนฉลาดอาจเงียบและฟังความคิดเห็นของคนอื่นก่อนที่จะพูดออกมาทำให้สามารถสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง วิธีการพัฒนาตนเองให้เป็นคนฉลาด การเรียนรู้และการศึกษา หนึ่ง อ่านหนังสือและบทความ การอ่านหนังสือและบทความที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่สนใจอาจช่วยเพิ่มความรู้และความเข้าใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจอ่านหนังสือ และบทความมอที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่สนใจเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านเทคโนโลยีคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจอ่านหนังสือ และบทความที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจการอ่านหนังสือ และบทความอาจช่วยเพิ่มความรู้และความเข้าใจในสาขาวิชาที่สนใจ สอง เข้าร่วมคอร์สออนไลน์ การเข้าร่วมคอร์สออนไลน์อาจช่วยเพิ่มความรู้และทักษะใหม่ๆ คนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจเข้าร่วมคอร์สออนไลน์เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการเขียนคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจเข้าร่วมคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการเขียนเพื่อเพิ่มความรู้และทักษะในการเขียนการเข้าร่วมคอร์สออนไลน์อาจช่วยเพิ่มความรู้และทักษะใหม่ๆ สาม เรียนรู้จากประสบการณ์ การเรียนรู้จากประสบการณ์อาจช่วยเพิ่มความรู้และความเข้าใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจเรียนรู้จากประสบการณ์เพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการทำงานร่วมกันคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจเรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจการเรียนรู้จากประสบการณ์อาจช่วยเพิ่มความรู้และความเข้าใจในสาขาวิชาที่สนใจ การฝึกสติและการคิดวิเคราะห์ หนึ่ง การนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิอาจช่วยเพิ่มความสงบและความสามารถในการคิดวิเคราะห์คนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจนั่งสมาธิเพื่อเพิ่มความสงบและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการตัดสินใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจนั่งสมาธิเพื่อเพิ่มความสงบ และความสามารถในการคิดวิเคราะห์การนั่งสมาธิอาจช่วยเพิ่มความสงบและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สอง การทบทวนสถานการณ์ การทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนอนในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการแก้ไขปัญหาคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาการทบทวนสถานการณ์อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา สาม การวางแผน การวางแผนอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจวางแผนเพื่อเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการตัดสินใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจวางแผนเพื่อเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจการวางแผนอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หนึ่ง พูดน้อยลง การพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการสื่อสารคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง สอง คิดก่อนพูด การใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคอนอที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดเพื่อเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการสื่อสารคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดเพื่อเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สาม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาเติงในด้านการสื่อสารคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การประยุกต์ใช้ในที่ทำงาน หนึ่ง ฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน การฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานอาจช่วยย่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาด ในที่ทำงานอาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง อาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานอาจช่วย ยอเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง คิดก่อนพูดในการประชุม การใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาด ในที่ทำงานอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สาม แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาด ในที่ทำงานอาจเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประยุกต์ใช้ในชีวิตส่วนตัว หนึ่ง ฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อน การฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนอาจช่วยย่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดในชีวิตส่วนตัวอาจฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวตัวอย่างเช่น ในการแก้ไขปัญหาในครอบครัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวการฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัว สอง คิดก่อนพูดในสถานการณ์ต่างๆ การใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดในชีวิตส่วนตัวอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องตัวอย่างเช่นในการแก้ไขปัญหาในครอบครัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูด ในสถานการณ์ต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการใช้เวลา คิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สอง การทบทวนสถานการณ์ การทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนอนในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาตัวอย่างเช่นในการพัฒนาตนเองในด้านการแก้ไขปัญหาคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาการทบทวนสถานการณ์อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา สาม การวางแผน การวางแผนอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจวางแผนเพื่อเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจตัวอย่างเช่นในการพัฒนาตนเองในด้านการตัดสินใจคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจวางแผนเพื่อเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจการวางแผนอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หนึ่ง พูดน้อยลง การพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการสื่อสารคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการพูดน้อยลงและฟังคนอื่นมากขึ้น อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง สอง คิดก่อนพูด การใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคอนอที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดเพื่อเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในด้านการสื่อสารคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดเพื่อเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการพูดได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สาม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดอาจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาเติงในด้านการสื่อสารคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การประยุกต์ใช้ในที่ทำงาน หนึ่ง ฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน การฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานอาจช่วยย่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาด ในที่ทำงานอาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง อาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานอาจช่วย ยอเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง คิดก่อนพูดในการประชุม การใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาด ในที่ทำงานอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประ ชุมอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สาม แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาด ในที่ทำงานอาจเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการประชุมที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประยุกต์ใช้ในชีวิตส่วนตัว หนึ่ง ฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อน การฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนอาจช่วยย่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดในชีวิตส่วนตัวอาจฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวตัวอย่างเช่น ในการแก้ไขปัญหาในครอบครัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวการฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิต ติส่วนตัว สอง คิดก่อนพูดในสถานการณ์ต่างๆ การใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดในชีวิตส่วนตัวอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องตัวอย่างเช่นในการแก้ไขปัญหาในครอบครัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูด ในสถานการณ์ต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องการใช้เวลา คิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สาม แก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดในชีวิตส่วนตัวอาจเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการแก้ไขปัญหาในครอบครัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพการเงียบและคิดวิเคราะห์อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทสรุป ในบทสรุปเราจะสรุปเนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมด และเน้นย้ำความสำคัญของการพูดและการเงียบ ในชีวิตประจำวันรวมถึงวิธีการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนฉลาดมากขึ้น เพื่อให้ผู้อ่านสามารถนำไปปฏิบัติตามได้ง่ายขึ้นตัวอย่างเช่น ในการพัฒนาตนเองในที่ทำงานคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดในการประชุมและเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพในการพัฒนาตนเองในชีวิตส่วนตัวคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอาจฟังความคิดเห็นของครอบครัวและเพื่อนใช้เวลาคิดและวิเค รักก่อนที่จะพูดในสถานการณ์ต่างๆและเงียบและคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวิเคราะห์ความแตกต่าง ในส่วนนี้เราจะวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างคนโง่และคนฉลาดโดยใช้ตัวอย่างจากชีวิตประจำวันเช่นการตัดสินใจในที่ทำงานการแก้ปัญหาในชีวิตส่วนตัวและการสื่อสารกับคนอื่นตัวอย่างเช่นในการตัดสินใจในที่ทำงานคนโง่อาจตัดสินใจโดยไม่คิดถึงผลกระทบในขณะที่คนฉลาดอาจใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ก่อนที่จะตัดสินใจในการแก้ปัญหาในชีวิตส่วนตัวคนโง่อาจไม่มีความรู้พื้นฐานทำให้แก้ไขปัญหาไม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่คนฉลาดอาจมีความรู้พื้นฐานทำให้แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพในการสื่อสารกับคนอื่นคนโง่อาจไม่ฟัง ความคิดเห็นของคนอื่น ทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่คนฉลาดอาจฟังความคิดเห็นของคนอื่น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดู หากคุณชอบเรื่องราวการพัฒนาตัวเองและจิตวิทยา GIT Channel ว่าด้วยจิตวิทยา กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สั่งซื้อหนังสือได้ที่ลิงก์ใต้ Description